ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ครับผม
ท่านประธานครับสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาระหว่างรอเพื่อนสมาชิกขออนุญาตหารือท่านประธานในฐานะ
ครับ
รองประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสซึ่งทำเสร็จแล้วและอยู่รอในการพิจารณาฉบับนี้กรรมาธิการก็มารอพร้อมอยู่แล้ว
ครับ
เกรงว่าถ้าองค์ประชุมไม่ครบเนี่ยจะขอหารือท่านประธานหลังจากการประชุมวิป3ฝ่าย ว่าท่านประธานมีดำริที่จะเรียกประชุมรัฐสภาในวันที่9และ10สิงหาคมต่อไปเลยไหมครับ
ไม่ครับ วันที่9และ10วุฒิสมาชิกเขามีการประชุม แจ้งมาไม่สามารถจัดวันให้ได้ ครับผมก็เลยยังไม่ตกลงกันครับ
ครับแล้ววันนี้ถ้าร่างนี้พรบสสเข้าไม่ได้ท่านประธานจะนัดประชุมต่อยังไงครับ
ผมประเดี๋ยวถ้าจบ ผมก็จะเริ่มเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่พร้อมแต่ต้องเริ่ม เพราะฉะนั้นเรานัด2วันเนี่ย เราไปไม่ถึงนั่นเลยวันนี้ก็จะเริ่มแต่ว่าถ้าเริ่มแล้วเนี่ยไม่พร้อม ก็ต้องเลื่อนไป แต่ขอเริ่มหลังจากจบวันนี้แล้วขอพยายามที่จะให้จบ กฎหมายฉบับนี้เพื่อได้เริ่มฉบับวาระที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว 3.3 ขณะนี้เราพิจารณาอยู่ 3.2 เมื่อวานเราพิจารณา 3.1